สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ channel Ping Lakha Chanel เคยนะครับแหมวันนี้ก็จะพามาดูโซนิกเหมือนเดิมครับ บ้านเรามีแต่โซนิกนะครับ channel นี้เจอแต่โซนิกเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีรุ่นอื่นเลยนะครับ มีแต่โซนิกนะครับ ก็เหมือนเคยครับ ที่นี่มีแต่หัวฉีดนะครับ ก็พามาดูคันนี้อีกคันหนึ่งครับ สำหรับเจ้าโซนิกคันเทานะครับโซนิกตัวเก่าคันเทานะครับ ที่วางเครื่อง ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เต็มระบบนะครับ ที่เป็นหัวฉีดนะครับ ก็ คันนี้ ก็เป็นงานทางร้านของเรานะครับ ที่แต่ว่าลูกค้านำเครื่องมาเองนะครับ ก็เราก็รับจบให้ไปนะครับ ติดตั้งพร้อมขับกลับนะครับ ก็งบห้าใบเทานะครับ มีเครื่องมานะครับ เราก็รับยกขึ้นและติดตั้งให้นะครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ มาดูรายละเอียดเลยครับ อ่า ขออนุญาตดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยครับ เรือนไมล์นะครับ สวิตช์ข้างซ้าย ตัวนี้ก็จะเป็น Honeywell นะครับ ข้างขวาเป็นโดมิโนนะครับ อ่า Honeywell ที่เราทำไปนะครับ ก็ปกติ Honeywell มันจะมีปุ่มสตาร์ทเนาะ ข้างซ้ายนี้เราไม่ได้ต่อให้นะครับ แต่ว่าเราวายสายไว้แล้ว ถ้าลูกค้าอยากใช้ก็สามารถเสียบปลั๊กได้เลย ข้างซ้ายนี่ไอตัวนี้ก็แต่ครับ ไฟเลี้ยว ตัวนี้ ปกติต่อ off run นะครับ ก็ ลูกค้ามีฝั่งนี้โดมิโนอยู่แล้วนะครับ off run อยู่นี่นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ตัดเปิดปิดไฟสูงไว้เปิดปิดไฟหน้านะครับ อันนี้ก็ไฟสูงไฟต่ำตัวนี้ก็พาร์ทไฟนะครับ สามารถพาร์ทไฟได้นะครับ โอเค ก็มานะครับดูรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่ข้างหน้าครับ ตัว วัดความเร็วก็ใช้ความเร็วของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ คันนี้นะครับ อยู่ที่ดุมหน้าโซนิกนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ เจียเขี้ยวในดุมออกประมาณสัก สองสาม มิลนะครับ อ่า ขึ้นมานะครับ ตรงข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นเรือนไมล์ของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ อันนี้กุญแจแข็งๆหน่อยครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมา กล่องไฟนะครับ ก็จะเป็นกล่องเดิมของมันเลยนะครับ นี่ครับ กล่อง ซี บี นะครับ ก็อยู่ตรงคอโค้งนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ สามารถเอาไว้ได้นะครับ คอยไฟนะครับ ก็เหมือนทุกคันนะครับที่ผมทำนะครับ ก็ไว้งี้เลยนะครับ อ่า ลิ้นเร่ง center เซนลิ้นเร่ง center เดิมนะครับ นี่ครับ ตรงหัวฉีดนะครับ นี่ครับ หัวฉีด center เดิมนะครับ แบบนี้เลย อ่า แผ่นชาร์จนะครับ ให้ดูแผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าอนาคตเขาใส่กรองนะครับ ก็ให้ย้ายมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เผื่อลูกค้าเขาใส่หม้อพักน้ำนะครับ เพราะว่าคันนี้ไม่รู้เขาจะใส่หม้อพักน้ำเปล่าผมก็เลยแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ตามติ๊กก็เป็นงานของเรานะครับ ใต้ถังนะครับ ฝั่งใต้ถังแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ใส่บางคนใต้ท้องได้นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย บางคนใต้ท้องนะครับ อ่า โอเค ถังน้ำมันนะครับ อันนี้เดี๋ยว ต้องเอาตัวเดิมมาปิดนะครับ ตัวอุด อันนี้ผมเอาถุงปิดไว้ก่อนนะครับ อ่า น้ำมันนะครับ รถทุกคันก็ที่เป็นหัวฉีดก็สามารถเติมได้ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แต่ อี แปดห้า ไม่แนะนำนะครับ ท้ายไม่ค่อยเดินสำหรับรถเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เขาของเขาหักนะครับ ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ เอ้ยไม่ใช่เซ็นเซอร์ ปลั๊ก อ่า service นะครับ ไว้ลบโค้ดนะครับ โอเค คันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับ มีฟิวส์ทั้งหมดสามตัวนะครับ แถมมาให้สองตัวนะครับ จุดกาวก็ลงที่โครงอย่างนี้นะครับ ดูตรงแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับขั้วลบสีเขียวนะครับขั้วบวกสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับ ปลั๊กไฟทงไฟท้ายนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ ส่วนรีเลย์สตาร์ทก็อยู่แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ โอ้ นะครับ ไม่ค่อยตรงนะครับ เห็นนะครับ เนี่ย ปั๊มติ๊กอยู่อย่างนี้นะครับ ใส่ท่านี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า ปั๊มติ๊กใส่ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็เต็ม เต็มระบบทุกอย่างนะครับ ไม่มีแค่เซ็นเซอร์มุมเอียงนะครับ พัดลมพัดลมมีหมดนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ โทโมตัสก็อยู่อย่างนี้นะครับ ทีแรกคันนี้เจ้าของเขาบอกว่าให้เอาเซ็นเซอร์ฝังไว้ที่หม้อน้ำนะครับ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ว่ามันต้องสายหม้อน้ำเขา เขาต้องซื้อสายหม้อน้ำแต่งมาเนาะ เพราะพอถ้าเกิดเอาตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มาฝังนี่ปุ๊บเนี่ย ไอสายตรงเนี้ย มันจะเป็นสองชิ้นปุ๊บ มันจะเป็นสองชิ้นใช่ไหม ตัวนี้ชิ้นหนึ่ง ตัวนี้ชิ้นหนึ่ง ต้องไปหาท่อมาต่อนะครับ เพราะตัว เพราะตัวโทโมตัวนี้ไม่มี แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องอุดด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันไหลนะครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปขับให้ดูนะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนขับขี่นะครับ อืม จำไว้นะครับว่าถ้าทุกคันนะครับที่ทำไปนะครับ และชุดไฟที่ทำไปนะครับ เวลาเปิดกุญแจปุ๊บเนี่ย เราต้องดู off run ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิด สมมติอันนี้ อันนี้ off run off off run ไม่ได้ on ใช่ไหมอ่ะปิดกุญแจไว้ก่อน อันนี้คือ on อันนี้คือไม่ on ใช่ไหม off run ไม่ on เราเปิดกุญแจปุ๊บเนี่ย อ่ะมันจะดังแค่แกรกแต่ปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับ เราต้อง on ตัวนี้ด้วย บางคนคิดว่าเฮ้ยพี่ผมกด on แล้วทำไมปั๊มไม่ดัง อ่า เราต้องปิดกุญแจแล้วเปิดใหม่นะครับ มันถึงจะดังนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ก็คือตามหลักการแล้ว ปั๊มติ๊กจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดกุญแจทุกครั้งที่ คือครั้งแรกอะที่เราเปิดกุญแจเนี่ย เปิดกุญแจปุ๊บเนี่ย ปั๊มติ๊กมันจะทำงานเลยประมาณ สามถึงห้า วินะ แต่ถ้าเรามาเปิดกุญ เปิดกุญแจแล้วเรามากด off run ทีหลังเนี่ย ปั๊มติ๊กมันจะไม่ดังนะ อืม มันต้อง on ไว้ก่อนแล้วก็เปิดกุญแจนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วน off run นี่คือมีประโยชน์อย่างไรก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วเนาะ ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ ดูไฟเลี้ยวเนี่ยครับ ปิดนะครับ ปุ่มมันไม่ค่อยดีนะครับ Lazada นะครับ นี่ฮะ ติดแล้วครับ อ่า โอเค พาร์ทไฟครับ อ่า ติดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ คันนี้ก็มีรายละเอียดก็คือไฟสูงขาดนะครับ แต่ไฟต่ำติดนะครับ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขับขี่ให้ดูนะครับ on ไหม ไม่ on ไม่ได้สตาร์ทหลายวันนะครับ ทำเสร็จปุ๊บก็จอดเลยนะครับ รอ test ระบบทีเดียวหลายๆคันนะครับ ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปขับขี่ให้ดูกันนะครับ
รู้สึกว่าคันนี้นะครับ อ่า ปั๊มติ๊กไม่ค่อยจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็น่าจะ ด้วยเนื่องจากรถคันนี้ก็เครื่องซื้อ เป็นเครื่องมือสองนะครับ คือเครื่องมือสองนี่ถ้าปั๊มติ๊กเวลารถที่มันขับมานานๆแล้วปั๊มติ๊กมันจะไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยติดติดติดมือเท่าไหร่นะครับ โอ้ยเร่งไม่ออกเลย ความเร็วไม่ขึ้นด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้วต้องกลับไปแก้ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้มันเป็นยังไงนะครับ อาการที่เกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับ โอเคครับก็หลังจากที่รอบที่แล้วเมื่อกี้นี้ที่เรามา test กันนะครับ ที่รอบปลายมันเปิดคันเร่งไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการอ่าเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็ปั๊มติ๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สาเหตุเกิดจากอ่าปั๊มติ๊กนะครับ ที่มันล้านะครับ ใกล้ลาโลกนะครับ แล้วก็หัวฉีดก็ไม่มีกรองที่ตรงกรองหัวฉีดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้มาลองขับขี่ดูนะว่าอาการมันจะดีขึ้นจากเดิมเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ของเดิมที่ก่อนหน้านี้ที่เราลอง test กันก็คือเปิดคันเร่งแล้วรถมันมันบอดบอดครับ มันเร่งไม่ออกนะครับ อ่าครับผม ก็ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ได้เบิกปั๊มติ๊กมาใหม่นะครับ แล้วก็หัวฉีดใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองขับแค่ยูเทิร์นเดียวพอนะครับ ให้รู้ว่ารถมันเปิดรอบออกครับ แค่นั้นพอครับ ไม่ได้ทดสอบ top top อะไรนะ top speed นะครับผมพูดไม่ค่อยถูกเลย แล้วก็อ่ะตัวนี้ก็ลูกค้าได้เปลี่ยนมอเตอร์เดินเบาเลยนะ ของเป็นของใหม่นะ ไม่รู้ว่าน้ำมันจะพอหรือเปล่านะ ใส่น้ำมันมาไม่เยอะด้วยนะครับ งานนี้ถ้าน้ำมันหมดได้กินข้าวลิงเลยเนี่ยบอกเลย
กูนึกว่าเจ๋ง
เดี๋ยวเราก็ลองกันแค่สักหนึ่งยูเทิร์นนะครับ ฝนตกด้วยนะ ถนนลื่นด้วยนะ อันตราย ถ้าฝนบังหน้ากล้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าฝนมันลงเม็ดนะครับ คันนี้ก็อ่า เปลี่ยนหมดแล้วเนาะระบบน้ำมงน้ำมันก็เหลืออีกแค่ไม่กี่อย่างก็แทบจะสมบูรณ์ทุกอย่างเลยคันนี้นะครับ ถ้าในความรู้สึกก็คือ ทำคลัตช์อีกหน่อยนะ ย้ำคลัตช์ใหม่นะครับ เปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ แล้วก็ให้ดีก็ฟิตเครื่องนะ เท่านี้ครับสมบูรณ์แล้วครับ จบแล้วรถคันนี้ เหมือนขับรถใหม่เลยครับบอกเลย แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ก็เปลี่ยนปั๊มมาก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้วนะ สำหรับที่เป็นเครื่องมือสองนะครับ รถเยอะนะครับ โอ้รอบมาดีนะครับ ผิดจากของเก่าเลยนะครับ ลองดูครับ โอเคครับลองเท่านี้พอนะครับแค่ยูเทิร์นเดียวนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับรอบมาดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็โอเคได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าสมบูรณ์แล้วแหละ เหลือ maintenance เครื่องอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยครับ โอ้ฝุ่นเข้าตาครับ ต้องขออภัยด้วยนะที่เอามือปัดหน้ากล้องนะครับ ไม่รู้ว่ามันกลัวมีเปียกน้ำฝนนะครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ก็ยังหลงหลงเกียร์อยู่นะโอ้ยน้ำ หามงเอ้ย เดี๋ยวลองดูนะแบบ ออกตัวเกียร์หนึ่งอ่ะ แม่ยังเอาเลยครับ โอเคครับผมก็สำหรับเจ้าคันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับก็อ่า เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะครับ หรือจะติดต่อติดต่องานนะครับก็ทักไปที่เพจ Facebook ได้นะครับที่ Ping Lakha Chanel นะครับก็ ตามที่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนกับเจ้าคันสีเทาคันนี้นะครับก็โอเคเป็นอีกอีกหนึ่งคันนะครับที่ขับสนุกนะครับ ก็ฝากไว้ทิ้งท้ายนะครับสำหรับรถหัวฉีดนะครับก็ ระบบน้ำมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าระบบน้ำมันไม่สมบูรณ์ก็รถก็วิ่งไม่ดีนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ